กรณ์ ศรีริต้า ทำขวัญเดือนให้น้องกวินท์ เรียบง่ายแต่อบอุ่น ก่อนอื่นคงต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ คุณแม่คนสวยศรีริต้า เจนเซ่น กับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช ที่ล่าสุดคุณแม่ศรีริต้าได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกอย่างน้องกวินท์ เด็กชายกวินท์ อัศวิน เจนเซ่น ณรงค์เดช และล่าสุดในอินสตาแกรมของกรณ์ ณรงค์เดชก็ได้โพสต์ภาพรับขวัญน้องกวินท์ ลูกชายคนแรก เป็นงานที่จัดขึ้นแบบเรียบง่ายภายในครอบครัว โดยระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทำขวัญเดือน รับพรจากคุณปู่ คุณลุง คุณป้า และพ่อแม่ครับเรียกว่าเป็นการรับขวัญที่เรียบง่ายและอบอุ่นภายในครอบครัวจริงๆเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ